เฉลยละเอียด TOEIC สองพันยี่สิบ Sample Test ครับ เรามาถึงในส่วนของ Grammar Part กันแล้วนะครับ Reading Part นี่เองเนาะ ตอนนี้หนังสือจะอยู่ที่หน้า เก้าสิบสาม นะครับ ก็มาเริ่มต้นกันที่ข้อ หนึ่งร้อยหนึ่ง กันเลยอ่ะก่อนอื่นเรายังไม่ได้เข้าสู่ในเนื้อหาของส่วน Grammar Review เนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาลองตะลุยโจทย์กันดูก่อนเนาะ วิธีการคิดวิธีการตัด choice อะไรยังไงก็พยายามดูและทำความเข้าใจให้มากที่สุดเนาะสำหรับในเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปลงลึกในเชิงเนื้อหากันตอนที่เราอยู่ในส่วน Grammar Review กันนะครับ ตอนนี้ก็มาลองตะลุยโจทย์ Grammar กันดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะข้อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ดูข้อนี้มีวิธีการดูโจทย์เนี่ยอันดับแรกดูจาก choice ก่อนจะทำให้เรารู้ว่าข้อนี้วัดเราเรื่องอะไรนะครับ ข้อที่ดูจาก choice เนาะด้านหน้าของ choice เหมือนกันหมดเลยเนี่ยอย่างนี้ complete นะครับเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่ด้านหลัง ข้อแบบนี้เป็นเรื่อง part of speech ครับคือวัดเรื่องประเภทของคำเนาะเรียกว่าเรื่อง part of speech นะครับก็คือคำนามคำกริยา adjective adverb เนี่ยควรใช้คำประเภทอะไรมาใส่ในช่องว่างนะครับ วิธีการดูคือต้องรู้จัก suffix ข้างหลังสิ่งที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่ามันเป็นคำประเภทอะไรกันอาจจะคุ้นๆกันหลายคนนะครับ อย่างเช่นข้อ A ลงท้ายด้วย tion นะครับ คืออะไรครับลงท้ายด้วย tion เป็นคำนามถูกไหมลงท้ายด้วย ate นะครับ บอกว่าเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ลงท้ายด้วย ed เป็นอะไรครับ เป็น verb ช่องที่ สอง เป็น verb ช่องที่ สาม แล้วก็เป็น adjective ได้ด้วย อันนี้มาจากในเนื้อหาของเรื่องของ suffix นะครับ ส่วนข้อ b boy ก็คือข้อ C ที่เติม s เราเรียกว่า verb เติม s นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้จำแนกประเภทของคำก่อนต่อจากนี้คือเลือกคำตอบครับสำหรับจุดเรียกว่า keyword สำคัญของข้อนี้คือคำว่า are ที่อยู่ข้างหน้า blank เนี่ยไปสองสามคำนะครับ ประเด็นคือ concept ก็คือว่าหลัง are are คือ verb to be ใช่ไหมครับหนึ่งใน verb to be เนี่ยมันจะมีมันต้องมีสิ่งที่มารองรับ เรียกว่าเป็นตัวมารองรับ verb to be อยู่นะครับเขากำหนดไว้หลักๆ แล้วมี สี่ อย่างนะครับ อันดับแรก หนึ่ง คือเป็นคำนามเนาะสองคือต้องเป็น adjective นะครับสามคือเป็น verb ing และ สี่ คือเป็น verb ช่องที่ สาม นะครับ ซึ่งแต่ละอย่างมันทำหน้าที่ต่างกันไปเนาะประเด็นอยู่แค่ตรงนี้เนี่ยทำให้เราพอจะตัด choice กันได้แล้วใช่ไหมครับสองข้อเพราะว่าหลัง verb to be ตอนนี้ often อันนี้จากองค์ความรู้เรื่องของคำศัพท์ก่อนนะครับ often เป็น adverb นะครับ often เป็น adverb ฉะนั้นมันไม่ใช่ตัวที่มารองรับกับ verb to be ข้างหน้าได้เนาะ unnecessarily นะครับ อันนี้ก็เป็น adverb เหมือนกัน เพราะเห็นว่ามันลงท้ายด้วย ly ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เหลือเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในสี่อย่างนี้เท่านั้นเนาะอ่ะเราตัด choice ก่อนครับ นั่นคือข้อ C cat และข้อ B boy เพราะว่า verb ช่องที่ หนึ่ง กับ verb เติม s มันใส่ไม่ได้ถูกไหมมันไม่ใช่หนึ่งในสี่อย่างนี้นะครับ ตรงไปตรงมาเลย โอเค ที่เหลือครับมันจะใช้รูปแบบอันไหนมันก็ต่างกันในเชิงของความหมายนิดหนึ่งนะครับ เราใช้คำนามใส่เข้าไปหลัง verb to be เพื่อให้คำจำกัดความครับพูดง่ายๆดีกว่าก็คือบอกว่าประธาน เดี๋ยวนะ ประธานนะครับ ประธานตัวนี้กดไม่ติดแป๊บนึงฮะ ประธานนะครับ กับกรรม คือให้ความหมายว่าประธานและกรรมเป็นความหมายเดียวกันนั่นเองนะครับ เช่นบอกว่า he is John he กับ John คือคนเดียวกันเป็นต้นนะครับ เราใส่ adjective เข้ามารองรับหลัง verb to be เพื่อเอามาขยายประธานนั่นเองนะครับ เอาท่อน adjective ตัวนี้หน้าที่ของมันคือไปขยายประธานที่อยู่ข้างหน้านะฮะ เราใส่ verb ing เข้ามาปุ๊บเพื่ออะไรครับ แต่ไม่มีใน choice นะ แต่ใส่เข้ามาเพื่อบ่งบอกถึงไปกระทำกิริยา verb ตัวนั้นนะครับ ส่วน verb ช่องที่ สาม มาใส่หลัง verb to be คงจะเดาได้ว่ามันหมายถึงถูกประธานเนี่ยถูกกระทำกิริยานั่นเองนะครับ มันจะความหมายเนี่ยต้องมา weight กันว่าเป็นรูปแบบไหนดี แต่ในข้อนี้รู้สึกว่าจะเหลือเพียงแค่ noun นะครับ แล้วก็ verb สาม และ adjective เนาะ ซึ่งมันอยู่ใน choice เดียวกันอยู่แล้วไม่เป็นไร อ่ะ ก็จะเลือกคำตอบได้ต้องอ่านนิดหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้ว grammar ไม่พอต้องรู้จักคำศัพท์ด้วยนะครับ customer reviews อ่า customer reviews indicate that อ่า review ของลูกค้า indicate ครับ เป็นคำศัพท์แปลว่าระบุเนาะ indicate ระบุ that ว่า indicate that ระบุว่า many modern mobile devices หลายๆ อุปกรณ์โทรศัพท์สมัยใหม่ หลายๆอันเนี่ยนะฮะ device จดไปก่อนเนาะ อุปกรณ์นะครับ เขียนตรงนี้ละกัน อุปกรณ์โทรศัพท์แบบสมัยใหม่หลายๆอันเนี่ยนะครับ มันมักจะมักจะอะไรครับ มักจะจุดๆๆๆอย่างไม่จำเป็นอ่ะบอกว่าประธานเนี่ยคืออุปกรณ์โทรศัพท์ใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ noun เข้าไป ความหมายมันจะหมายถึงว่าอุปกรณ์โทรศัพท์คือ complication เป็นสิ่งเดียวกันนะฮะ แน่นอนฮะเราก็ต้องรู้ความหมาย complicate ด้วยเนาะ เมื่อกี้ลืมบอกไปนิดหนึ่ง complicate ครับ ทั้งหมด สี่ ข้อนี้มันมาจาก verb ข้อ C คือแปลว่าซับซ้อนทำให้ซับซ้อนเนาะ ฉะนั้นข้อ A นะครับ complication หมายถึงความซับซ้อนนั่นเองนะครับ ข้อ D dog ก็ต้องหมายถึงอย่างซับซ้อนหรือถูกทำให้ซับซ้อนนะ ทั้งหมดนี้ความหมายเดียวกันหมด เพราะว่ามันต่างแค่ประเภทของคำด้านหน้าเหมือนกันนะอ่ะพิจารณาง่ายๆนะครับ อุปกรณ์กับคำว่าซับซ้อนเนี่ยมันคนละอย่างกัน มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันที่มาระบุความหมายกันได้อยู่แล้ว ฉะนั้นเรื่องของคำนามจึงตกไปจึงเหลือแค่ว่าใส่ข้อ D dog complicated เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับผมความหมายมันหมายถึงว่า อาจจะหมายถึง verb ช่องที่ สาม ได้เหมือนกันก็คือ อุปกรณ์โทรศัพท์ใช่ไหมครับ มักจะถูกทำให้ซับซ้อนโดยไม่จำเป็น ซึ่งก็มีความหมายที่โอเค หรือว่ามีความซับซ้อนนะครับ เป็นไปอย่างซับซ้อนอย่างไม่จำเป็น ก็ใช้ความหมายเชิง adjective ก็โอเคเหมือนกันนะครับ แต่ใส่ noun เข้าไปคงไม่ work อันนี้เป็นเรื่องของ หนึ่ง ตัด choice ด้วย grammar นะครับ วิธีการและ concept ที่พิจารณาสิ่งที่อยู่หลัง verb to be แล้วก็ weight ด้วย meaning ต่อนะครับ ข้อที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เรียบร้อยตอบข้อ D dog อย่าลืมความคำศัพท์นะครับ indicate ตัวนี้ indicate นะครับ หมายถึงระบุบ่งชี้ นะครับ ชี้วัดก็ได้นะครับ แปลได้หลายอย่าง ชี้วัดอ่ะ นะฮะ device นะครับ ตัวนี้แปลว่าอุปกรณ์เป็นคำที่เจอบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ unnecessarily นะฮะ ตัวนี้หมายถึงไม่จำเป็นเนาะ necessary เนี่ย แปลว่าจำเป็น อาจจะคุ้นๆกันอยู่ ฉะนั้น unnecessary ก็คือไม่จำเป็นนะครับ ส่วน complicate หมายถึงซับซ้อนนะครับ ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นคำศัพท์ที่ค่อนข้างเจอได้เรื่อยๆเลยนะครับใน TOEIC นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ผ่านไปแล้วมาดูเฉลยละเอียดข้อที่ สอง กันครับ โอเค ข้อที่ สอง ครับผม อันนี้เจอคำกลุ่มนี้เนี่ย ถ้าเราดูเรื่อง conjunction มาแล้วก็จะพบว่าทั้งหมดนี้คือ conjunction หมดเลย ข้อนี้วัดเอาเรื่องคำเชื่อมประโยคนะครับ ซึ่ง conjunction แต่ละตัวมันก็มีเงื่อนไขต่างกันนะ despite เอาความหมายก่อนละกันนะครับ เอาความหมายก่อน despite นะ แปลว่า ถึงแม้ว่า แปลว่าแม้ว่านะฮะ except หมายถึง ยกเว้นนะครับ ใช่ไหมนะฮะ since แปลได้สองอย่างครับ since หมายถึง ตั้งแต่ แล้วก็เพราะแปลได้สองอย่างนะครับ ตั้งแต่และเพราะที่แปลว่า because นะ ส่วน during คุ้นๆอยู่แล้วใช่ไหม during หมายถึงระหว่างใช่ไหมครับ อันนี้เรื่องของความหมายเนาะเอาเรื่องความหมายก่อนนะครับอ่ะแต่ว่า นะนอกจากความหมายของคำเชื่อมแล้วเราต้องรู้จักเงื่อนไขวิธีการใช้ของคำเชื่อมด้วยนะครับ ว่ามันมีเงื่อนไขอย่างไร ตอนนี้ก็มาดูจดไว้ก่อนเลยว่าแต่ละอันสี่ตัวนี้มีเงื่อนไขเฉพาะตัว ของมันเองอยู่นะฮะ อันดับแรกเราจะใช้ despite ผมขอเขียนแบบเต็มๆไว้ก่อนก็คือห้ามตามด้วย ประโยคนะฮะ despite เวลาจะใช้เชื่อมเนี่ยคือมันเป็นคำเชื่อมแหละนะแต่สิ่งที่ตามหลังต้องเป็นคำนามต้องตามด้วย noun นั่นหมายถึงว่าห้ามตามด้วยประโยคเป็นรูปแบบประโยคไม่ได้ที่อยู่ข้างหลัง despite นะครับหมายถึงว่าข้างหลังห้ามมีรูปแบบ subject verb object ใส่ไม่ได้นี่เป็นข้อกำหนดเลยนะครับต้องเป็นก้อนคำนามยาวๆอย่างเดียวหลัง despite เนาะโอเค ต่อมา except เฉยๆนะครับ except แปลว่ายกเว้นยกเว้นเฉยๆเนี่ย except นะถ้าใช้ except ธรรมดาแบบนี้เนี่ยนะฮะต้องตามด้วย noun ครับห้ามตามด้วยประโยคเหมือนกันเลยเงื่อนไขเดียวกันเลยกับ despite เนาะแต่ว่าจะตามด้วยประโยคได้ ด้วยประโยคได้นะ มันตามได้ ก็ต่อเมื่อใช้แบบนี้ครับ คือเป็น except that เมื่อเมื่อต่อด้วย that ลงไป อย่างเงี้ย มี except แล้วมี that ต่อ โอเค ใส่ประโยคตามหลังได้ ถ้า except เฉยๆ ต้องเป็นก้อนคำนามเท่านั้นนะฮะ ห้ามเป็นรูปแบบประโยคสำหรับ since นะครับ since สามารถตามหลังได้ทั้ง sentence นะ ตามหลังได้ทั้งประโยคเลย แล้วก็ตามหลังด้วยคำนามเฉยๆ ก็ได้ since มีความยืดหยุ่นอยู่พอสมควรนะ ส่วน during นะครับ ในลักษณะเงื่อนไขการใช้เนี่ยเราพูดถึงว่ามันตามด้วยอะไรเนาะ ต้องตามด้วยคำนามครับ ก็คือห้ามตามด้วยประโยคนั่นเองนะ จริงๆ ข้อนี้ก็ถือว่าวัดคอนเซปที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา ถ้าเรารู้ว่าอะไรตามหลังอะไรได้บ้างนะครับ ฉะนั้นดูจากตรงนี้เรามารีวิวเงื่อนไขกันเนี่ยก็จะพบว่าด้านหลังของ blank นะครับ เราไม่ได้ดูไม่ต้องอ่านความหมายของประโยคเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าข้อนี้แต่มันค่อนข้างชี้ประเด็นคำตอบมาตรงตัว หลัง blank เนี่ยจะเห็นว่าเจอ he นะครับ he เป็น pronoun ใช่ไหมหลัง he เป็น join join เป็น verb ถูกไหมครับ หลัง join เป็น the sales department ซึ่ง the sales department เป็นกรรมถูกไหมครับ มันคือ subject verb และ object เรียงต่อกันครับ ฉะนั้นมันเป็นประโยคในส่วนที่อยู่หลัง blank เนาะ นั่นหมายความว่านะครับ despite ใส่ไม่ได้ except ใส่ไม่ได้ during ใส่ไม่ได้ คำตอบคือ since นี่คือวิธีการทำข้อนี้แบบรวดเร็วที่สุด คือเราต้องเข้าใจเงื่อนไขสำหรับคำเชื่อมแต่ละคำโอเคเนาะ อันนี้จดไว้ก่อนได้เลยนะครับ ข้อแบบนี้ทำได้เร็วได้นะ โดยไม่ต้องแปลนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้เรามาแปลกันหน่อยละกัน เพราะว่ามีคำศัพท์ที่น่าสนใจอยู่หลายคำนะครับ Jamal Nuzart has received top performance reviews เขา receive ครับคำนี้คำนี้คุ้นๆไหมครับ แปลว่าได้รับถูกไหมครับ เขาได้รับ top performance review top performance review ได้รับรีวิวอะไรครับ performance ถ้าแปลตามพจนานุกรมก็คือประสิทธิภาพนั่นเอง พูดถึงเรื่องของ business performance แปลว่าประสิทธิภาพการทำงานนะครับ top ก็คืออย่างยอดเยี่ยมใช่ไหม top ไปถึงอยู่บนสุดก็เยี่ยมสุดเลยนะครับ ได้รีวิวการทำงานที่ยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า since เนี่ยมีสองความหมายก็เริ่มเลือกคำว่าตั้งแต่แล้วกันเนาะอันนี้ make sense กว่านะครับ ตั้งแต่เขาเข้าร่วมแผนกเซลล์เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะฮะอ่ะนี่ก็คำศัพท์ในข้อที่สองนะ ไปดูข้อที่ สาม กันนะครับ ข้อที่ สาม เป็นเรื่องของคล้ายๆกับข้อที่ หนึ่ง ใช่ไหมหนึ่งศูนย์สาม คล้ายๆกับข้อที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะ ก็คือด้านหน้าของ choice เกือบทุกข้อเป็นคำที่เขียนเหมือนกันหมดเลย regular ใช่ไหมครับ regular เนี่ยตรงเนี้ยต่างกันที่ด้านหลัง ฉะนั้นเจอข้อลักษณะแบบนี้นะฮะ มันก็คือเรื่อง part of speech เช่นเดิม ก็คืออย่างแรกต้องรู้ว่าแต่ละ choice เป็นคำประเภทอะไรก่อน ต้องจับ suffix ให้ได้ ต้องจำ suffix ให้ได้นะครับ สิ่งที่ต่อท้ายคำโอเค อ่า ดูไม่ยากครับข้อนี้ อันนี้ลบไปก่อนนะฮะ อันดับแรกครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อนก็ได้ข้อ D dog ly ลงท้ายด้วย ly เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็น adverb ถูกไหมนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คำที่ลงท้ายด้วย ly เนี่ยเป็น adverb ครับ นี่คือคำขยาย verb adverb นั่นเองครับ ตัด ly ทิ้งครับ ข้อ D dog ตัด ly ทิ้งเหลือข้ออะไร เหลือข้อ A เพราะว่า adverb เนี่ยส่วนมากสร้างมาจาก adjective พอเอา ly ออกปุ๊บ จะเหลืออะไรก็จะกลายเป็น adjective นะครับ ฉะนั้นข้อ A มันคือ adjective ครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มี suffix เฉพาะตัว แต่เราไล่ดูจากข้อ D dog ได้เนาะ ทีนี้ข้อ B boy ลงท้ายด้วย ity ครับ ity เห็นไหมฮะ ity คือคำนามครับ เป็น suffix ของ noun แล้วก็ข้อ C cat ate ate เป็น suffix ของ verb นะ อันนี้เดี๋ยวมี list เดี๋ยวไปดูกันใน unit ของ grammar review นะครับ ตอนนี้จดไว้ก่อนครับอะไรเป็นอะไรนะฮะอ่ะมาดูกลับมาดูที่ choice ครับ เราจะพบว่าข้างหน้า blank มาดูที่โฟกัสที่ตรงนี้ก่อนยังไม่ต้องอ่านยังไม่ต้องแปลนะครับ โฟกัสที่ตัว blank หรือว่าช่องว่างที่ให้เติมคำนี้ก่อนเนาะ ข้างหน้าคือ that ครับ ข้างหน้าของ blank เป็น that that บอกว่าตัว that เนี่ย โดยหลักๆ แล้วเรามาใช้ เพราะว่า that มันคือจุดเริ่มต้นของประโยคขยายนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นประโยคขยาย เวลาเจอ that นะครับในประโยคเนี่ย ฉะนั้นสิ่งที่ตามหลัง that มันต้องตามด้วยประโยคถูกไหมประโยคขยายก็คือประโยค นั่นก็คือต้องมี subject มี verb แล้วก็มี object ตามหลังอยู่ดีนะครับ นี่คือสิ่งที่หลัง that กำหนดไว้ว่าต้องมีอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้มาเช็คข้างหลัง that ครับ ข้างหน้าไม่ต้องไปเช็คแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นช่องว่างมันอยู่หลัง that เท่านั้นเลยถูกไหมหลัง that มีอะไรแล้วบ้างครับ learning new skills enhances creativity and focus นะครับ เราพบอะไรบ้างเนาะตัวที่หนึ่งข้างหลังตัวแรกแรกนะครับ ก็คือพบ verb ing ครับ learning new skills learning เนี่ยเป็น verb ing new skills เนี่ยเป็น noun นะผมเขียนไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพ verb ing นะครับตัวนี้ส่วน new skills เนี่ยนะครับเปลี่ยนสีก่อนนิดนึงนะฮะไม่เห็นนะฮะอ้าวโอเคโอเคนะครับ new skills เนี่ยเป็น noun นะครับ มันแต่ละอันเป็นอะไรบ้างตามนี้นะครับ ต่อมา enhances นะครับ enhance เป็น verb อันนี้มาด้วยคำศัพท์ก่อนนะครับ ต้องทราบว่าคำนี้เป็นเป็นหนึ่งในคำที่สำคัญใน TOEIC เหมือนกันนะครับ enhance แปลว่าเสริมสร้างนั้นมันเป็น verb นะครับ อันนี้ดูด้วยดูด้วย suffix ไม่ได้ต้องรู้จักคำศัพท์นะครับ มันเป็น verb เติม s ครับ แล้วก็ creativity ity ครับเป็น noun focus ก็เป็น noun นะ เราเห็นแบบนี้แล้วนะครับ พอจะดูคร่าวๆดูออกไหมเอ่ยว่า คือหลัง that เนี่ยมันต้องเป็นประโยคเนาะหนึ่งประโยค ในประโยคประโยคหนึ่งต้องมี verb อยู่หนึ่งตัวใช่ไหมครับ ต้องมี verb ที่เขียนตาม tense หลักอยู่หนึ่งตัว ซึ่ง ดูเหมือนว่ามันจะมีไปเรียบร้อยแล้ว เพราะมันมีการใช้ verb ที่เขียนตาม verb tense แล้วก็คือ verb เติม s คือตัว enhances ตัวนี้ enhances ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น verb ในประโยคขยายเรียบร้อยนะครับ ก็คือเอ่อมันมี verb ไปแล้วอะฉะนั้นหน้า enhances นะฮะ ก็คือตรงนี้เนี่ยต้องเป็นส่วนของประธานของประโยคแล้วแหละนะ เป็นส่วนของประธานประโยค ฉะนั้นไอ้ learning new skills เนี่ยคือก้อนประธานทั้งหมดของประโยคขยาย ดูได้ยังไง รู้ได้ไงว่าเฮ้ยมันเป็น verb ing ไม่เหรอนะครับอ่า verb ing มีหน้าที่ สอง อย่างอธิบายไว้ก่อน หนึ่ง ก็คือมันเป็น verb ที่อยู่ตามหลัง verb คำกริยาช่วยตัวอื่นๆนะครับ อันนั้นใช้เป็นกริยา แต่ verb ing สามารถนำทำหน้าที่เป็นประธานหน้าสุดได้เหมือนกันนะครับ นี่เป็นอีกหน้าที่หนึ่งของ verb ing ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่มันเอามาตัด choice ได้ครับในประเด็นตรงนี้ เพราะว่าอันดับแรกนะ regular regular เป็นคำ adjective นะครับ ถ้าจะเอา regular มาใช้ มันต้องเอามาขยายคำนาม ซึ่งข้างหลัง regular คือหมายถึงว่าข้างหน้าข้างหลัง regular ต้องเป็นคำนามเนาะ that เป็นส่วนประกอบของประโยค ไม่ใช่คำนามนะ ฉะนั้นใส่ปุ๊บก็ขยาย that ไม่ได้ ข้างหลัง learning ไม่ใช่คำนาม learning เป็น verb ing ก็ขยาย learning ไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นสรุปแล้ว regular ก็เลยจบกันนะครับ ใส่ไม่ได้ ต่อมา เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าไอ้ verb เนี่ยคือ enhances เนี่ยข้างหน้ามันมีคำนามเอ่อมันมีส่วนที่ทำหน้าที่เป็นประธานแล้วก็คือ learning new skills นะครับ ถ้าเราใส่ regularity regularity นะครับเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมันจะเกิดประธาน สอง ตัวขึ้นมานะครับ ก็คือประธาน หนึ่ง ประธาน สอง ติดกันเลย เราไม่มีคำเชื่อม ซึ่งกรณีแบบนี้มันทำให้มันใส่ไม่ได้นะครับ ประธานถ้าจะมี สอง ตัวก็ต้องมีคำเชื่อมคำใส่เข้ามาเนาะข้อ สี่ ครับ regulate เป็น verb หนึ่ง ประโยคนะ ผมเขียนไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ หนึ่ง ประโยค โอ้นะครับ หนึ่ง ประโยคมี verb หลักได้แค่ที่เดียวนะครับโอเคหนึ่งประโยคมี verb หลัก มีกริยาหลัก ได้แค่หนึ่งที่ โอเคไหมครับ นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่อง verb tense เลยนะฮะ นั่นหมายความว่าหลัง that จนถึงจุด full stop เนี่ยนะครับ มันมี verb หลักได้แค่ตัวเดียว แล้วมันมีไปแล้วก็คือ enhances ตัวนี้ ถ้าเราจะใส่ regulate เข้ามาอีกทีหนึ่งอันนี้มันผิดกฎครับ ผิดข้อกำหนด ฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายแล้ว อันนี้เราตัด choice นะครับ ตัด choice ถึงความเป็นไปไม่ได้ทั้งสิ้น นั่นแปลว่า สุดท้ายก็คือคำตอบเนี่ยเหลือข้อ D dog คือ regularly เป็นคำตอบครับทำไมถึงเป็นคำตอบ เพราะว่า regularly เป็น adverb ซึ่ง adverb ตัวนี้สามารถมาใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ มันไม่ได้มีหน้าที่อะไรนอกจากมาขยาย learning ข้างหลังที่ติดกัน เพราะ learning เป็น verb ing ก็ถูกขยายด้วย regularly ได้นะครับ ฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าข้อ D dog จึงเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ถึงแม้ learning จะเป็นประธานแต่ learning ก็ทำหน้าที่เป็นยังคงเป็น verb ing อยู่ดีนะครับเนาะอ่ะมาดูความหมายกันครับว่า ประโยคทั้งสามบรรทัดนี้แปลว่าอะไรบ้างนะครับ มีคำที่สำคัญอยู่พอสมควรเลยนะครับ Zion Corporation's Continuing Education Policy นะครับ นี่คือประธานตัวแรกสุดนะ นโยบายนะครับ policy นโยบาย นโยบายการศึกษา ที่เป็นไปอย่างต่อเนื่องเนาะ continue จำคุ้นๆใช่ไหมฮะ continue แปลว่าต่อเนื่องใช่ไหมครับ continuing ก็เป็นคำขยายนะครับ มาขยาย education policy ว่าที่เป็นไปอย่างต่อเนื่องอของบริษัท Zion นั้นระบุว่าประกาศว่าแถลงว่านะครับ states นะ states หมายถึงกำหนดว่า กำหนดนะครับความหมายของ states กำหนดระบุมีความหมายประมาณนี้นะครับ โอเค ว่า regularly learning new skills การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่าง regularly อย่างคงที่นั่นเองนะครับ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างคงที่มันไปเสริมสร้างความสร้างสรรค์และโฟกัสนะนี่คือความหมายนะครับ โอเค พิมพ์ไปก่อนนะครับ regular คือเป็นปกติ เรื่อยๆ คงที่อ่าหมายถึงทำซ้ำๆ เป็นไปอย่างเรื่อยๆ นะครับ ปกติทำเป็นปกติประมาณนี้นะ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ อย่างไปเรื่อยๆ เนี่ยนะฮะ มันไปเสริมสร้าง enhance นะ นี่ก็เป็นคำสำคัญเหมือนกันนะครับ โอเค ก็คำศัพท์เยอะพอสมควรเลยสำหรับข้อนี้เนาะ โอเคครับผม ก็นี่เป็นอีกหนึ่ง part of speech question.